ครับ วันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ วันนี้มาปล่อยควายเจ๊าเลยครับ พี่น้อยกันก็ยงเย่งไปไหนบ่ฮู้ เฝ้าสวน มาหาสวนบ่อยู่ครับ ได้นอนเฝ้าบ่นอนเฝ้าบ่ฮู้แต่คืน ปล่อยควายลงกินหญ้าครับ หญ้าก็เริ่มเขียม แล้งครับ แต่คืนทำท่าฝนจะตกก็บ่ตกนะครับ นี่ครับ นี่ก็หนองน้ำข้างสวน สระขุดไว้ครับ เลี้ยงปลา ว่ากันด้วยราคาควายครับ ประเดี๋ยวนะ โอ้ย ถูกเลยอย่างก่อนครับ แต่จิ้นกิโล 250 มันนะครับ เนื้อน่ะ แต่ควายถูกถูก โอ้ย จะแก้ไขได้ก็มาแก้ไขกันครับ รัฐบาลจะได้มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะได้มีเงินมีทอง นี่ก็ลวนเหลือเกิน ไปลูกไป อัน ไป นี่ครับ ซื้อถูกก็ขายตามถูกครับ เลี้ยงกันไป พอได้กับขนม เก็บไว้ ซื้อเก็บไว้ เก็บไว้ครับ แต่มันถูกเด้อ จะได้ เวลามันแปงจะได้ขายตอนแปงๆ หันเขากินหญ้าก็สบายใจครับ สำหรับคนชอบเลี้ยงนะ คนบ่ชอบเลี้ยงก็รำคาญนะ แต่สำหรับผมนี่ผมมีความสุขครับ หายใจอากาศขึ้นเต็มปอด โอ้ย แม่เฒ่าก็บ่ค่อยสู้เขาครับ เริ่มมีน้ำมีนวลแล้วครับ ซื้อมาทีแรกพร้อม ได้กิน เริ่มได้กินดีครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ชอบรังแกควายตัวนั้นครับ ตัวนั้นมาสู้ควาย เดี๋ยว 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 เยียะเข้าอย่างนะ ครับ มึงกูก็ไถ่ชีวิตมา มันก็ไถ่ชีวิตมา มึงอย่ามากมายนะ นี่ครับ ควายพวกนี้ที่เขาจะบุบก็มีนะครับ จะทุบเอาทำเนื้อนะ เนี่ย สองตัวนี้เขาจะซื้อไปทำเนื้อนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ผมเลยซื้อไว้ ผมไม่ได้สนใจนะ ผมอาศัยเน้นควายยาวครับ ควายยาวบ่สูงเท่าใดก็บ่ต้องเป็นหยัง ขอป้อมันใหญ่ครับ ขอป้อมันเนี่ย อันนี้เขี้ยวสี่อยู่ครับเนี่ย ดู โอ้ เอบเลยครับ คือเวลาชั่วโมงครึ่งนะ มึงแกล้งกัน เดี๋ยว เดี๋ยว มันแกล้งกันครับ เดี๋ยว มันห่วงกันกินครับ กินปลาเลอะ ควายนี่กินชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็อิ่มแล้วครับ เขากินเปี้ยน เขากินมาเรียกกันนะ ถ้างัว โอ้ย กว่าจะกินแล้ว แต่การขายกับงัวจะขายง่ายกว่าครับ ขายงัวนะ ง่ายกว่าควาย ควายน้อยครับ น้อยเกียกตม ลูกติดมาครับเนี่ย คู่นี้ผมซื้อ 15,000 เนี่ย แม่ลูกเนี่ย ซื้อมาตอนนั้นผอม คอยดูตอนฝนลงนะครับ มันตึ๊บ ไม่ต้องกลัว ไอ้ยักษ์นี่ซื้อมาแปงหน่อยครับ ตอนนั้น ซื้อมา 3-4 หมื่นแล้วครับ 40,000 ผมซื้อควายบ่ค่อยแปงกับเขานะครับ บ่ได้ซื้อแปงกับเขา นี่เขาบอกให้พร้อมสามตัวครับ ตัวละ 7,000 ควายรุ่น เขาบอกงี้นะ ควายได้น้องแล้ว ได้น้องก็ว่ารุ่นนี้บ่เนี่ย นี่รุ่นนี้เนี่ย ได้น้องเนี่ย ซื้อรอครับ บ่ได้ฟัง รอเวลาที่มันจะแปง อันแปงปุ๊บกับ โอกาสของเป็นของหนานซิ่งแล้วครับ ต้องกลัวละ เดี๋ยวจับเงินแสนกับเขาแน่ครับ ตอนนี้รอโอกาสไปก่อนครับ ฝากธนาคารไว้ก่อน <laughs> ครับ ผ่อบรรยากาศไปกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่ครับ ท้องไร่ท้องนาวิวสวยงามครับ โอเคครับ ลงมาอี้ก่อนนะครับเนาะ ผ่องัวก่อน ผ่อควายก่อน ผ่อควายเสร็จก็ได้ไปผ่องัวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ